เฮ้มาผือโมสู้ยุดก่อน อยากรู้ไหมทำไมพวกเราชาวอีซูซุอันดามันถึงอยู่ส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าได้ยาวนานเกือบ 20 ปี
เพราะเราเป็นบริษัทในกลุ่มตีแพทที่เป็นบริษัทชั้นนำของประเทศไทย มีพนักงานที่เต็มไปด้วยความสุข พร้อมบริการลูกค้าทุกท่านด้วยใจ เราไม่ได้แค่ขายรถ แต่เราขายความสุขให้ลูกค้าตลอดการใช้งานของรถ และส่งต่อความสุขดูแลลูกค้าเหมือนครอบครัว ให้ใช้งานรถได้บายใจด้วยบริการหลังการขาย ถึงเรามีเทคโนโลยีล้ำสมัย ให้ลูกค้าสะดวกสบายมากที่สุด เพื่อประสบการณ์ที่ดีที่สุดของลูกค้า เห็นไหมความสุขของพวกเรายังมีกระลุยเลย นี่แค่น้ำจิ้มนะ ถ้าโมซูอยากรู้ เรามีเคล็ดลับพันผือ ที่ทำให้พนักงานของเรามีความสุขได้ขนาดนี้ พร้อมส่งมอบบริการดีๆ ถึงมือลูกค้ากดใจกดติดตาม รอดูตอนต่อไป ความสุขของพวกเราที่กลุ่มตีแพทยังมีกะเอเลยก่อน รอติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ